สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ At Home Physical Therapy นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีท่าเด็ดพิชิตสลักเพชรนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องรู้ก่อนว่าสลักเพชร หรือ Piriformis Syndrome แตกต่างยังไงกับปวดสีข้างหรือ คิว แอล นะคะ แล้วก็ เอช เอ็น พี หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท คือจริงๆแล้วนะคะ อาการสามภาวะนี้จะมีความคล้ายคลึงกันมาก แต่ว่าจากประสบการณ์ทางคลินิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆปวดบริเวณสีข้างหรือทางกายภาพจะเรียกว่า คิว แอล เนี่ย ตรงนั้นเพื่อนๆจะ ร้าวแต่ว่าจะไม่เลยเข่า แต่ถ้าเมื่อไหร่เป็น Piriformis Syndrome หรือสลักเพชร เพื่อนๆจะเลยเลยเข่าไป จนบางท่านนะคะ มีอาการปวดร้าวไปบริเวณถึงหลังเท้าด้วย ในขณะที่ เอช เอ็น พี หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเนี่ย จะมีอาการปวดเบ่ง ไอจาม แล้วก็จะมีอาการชาร่วมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาเสนอท่าเด็ดพิชิตกล้ามเนื้อสลักเพชรกันค่ะ
ครับสมมุติเราจะทำการยืดข้างขวานะครับให้เอาขาไขว้เป็นเลขสี่ก่อน ลักษณะนี้นะครับ จากนั้นยกขาขึ้น กอดเข่าชิดอกนะครับให้รู้สึกตึงบริเวณก้นนะครับข้างก้นกบตรงนี้นะครับ นับหนึ่งถึงสิบห้านะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับ จากนั้นให้เลื่อนขานะครับเข้ามาบริเวณกลาง กระดูกแข้งของเรานะครับดึงกลับเหมือนเดิมนับหนึ่งถึงสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ โอเคสมมุติว่าถึงสิบห้าแล้วนะครับจากนั้นเลื่อนนะครับข้อเข่ามาตรงกันลักษณะนี้นะครับ แล้วดึงขึ้นเข้าหาตัวเหมือนเดิมกอดเข่าชิดอกนะครับ นับหนึ่งถึงสิบห้าเหมือนเดิมนะครับ นอกจากนี้นะครับก็อย่างที่กล่าวไปนะครับว่า อาการของกล้ามเนื้อสลักเพชรตึงเนี่ยมันจะกดทับเส้นประสาททำให้มีร้าวไปถึงบริเวณเท้าของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะ ยืดเส้นประสาทของขาร่วมด้วยนะครับหรือที่เรียกว่า sciatica nerve นะครับโดยที่เรายกขาขึ้นตรงๆนะครับให้รู้สึกตึงบริเวณหลังขาจากนั้นให้กระดกข้อเท้าขึ้นลงสลับกันลักษณะนี้นะครับ ขึ้น ลงโดยที่ให้เน้นให้เกิดการเคลื่อนไหวดีกว่ายกเกร็งค้างไว้ในลักษณะนี้นะครับเพราะว่าจะเป็นการเพิ่มความตึงตัวของเส้นประสาทมากเกินไปและอาจทำให้เกิดการบาดเจ็บซ้ำได้นะครับให้เน้นการเคลื่อนไหวซ้ำๆจะดีกว่านะครับ ซึ่งท่านี้ก็จะสามารถยืดกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังหรือแฮมสตริงร่วมด้วยไปได้เลยนะครับ
ค่ะ แล้วก็เมื่อทำท่ายืด hamstring เมื่อกี้ครบไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถทำได้ ครั้งละ สิบ รอบนะคะ คือขึ้นลงนับ สิบ นะคะ จากนั้นก็ทำประมาณ สามถึงห้า เซต กลับมาทำท่ายืดสลักเพชรที่อาจารย์เต๋าได้ทำไป สาม ท่าเมื่อกี้ แน่นอนค่ะว่าพอทำเสร็จครบทุกท่าแล้วนะคะ เพื่อนๆจะมีอาการปวดสลักเพชรทุเลาลงแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ At Home Physical Therapy ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ